อ้าว Ploydao จะไปไหนคะ มองกล้องเร็ว
ไปไหนอ่ะปลา
ไปไหนนะ ไหน คืออะไรอ่ะ
ไหนอ่ะปลา
อ๋อ แล้ว Ploydao เอาอะไรมาให้ปลา
หนุ่ม
หนมอ่ะ
หนุ่ม
มีเหรอ ไม่เห็นมีเลย
หนุ่มปาน
หนมปัง Ploydao มาอะไรโรงเรียนอะไรคะ
อืมยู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 ไม่ได
โรง้ โรงเรียนป่าแดง ใช่ โรงเรียนของพี่อาย
ไป ไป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 ไหน
ใช่ไหม Ploydao มาขี่รถเล่นโรงเรียนพี่อาย เย็นไหม ชอบไหมคะ โบกมือหน่อย โบกมือบ๊ายบายกล้องหน่อย นี่บ๊ายบายกล้อง โอ้ <laughs> โอ้ โรงเรียน เด็กนักเรียนมาเล่นกีฬากันเต็มเลย น้อง Ploydao เล่นกีฬาอะไรได้มั่ง เล่นอะไรคะ โยคะเหรอ แอโรบิกได้ไหม โอเค บ๊ายบายกล้องก่อน บ๊ายบายก่อนลูก